ผมคิดว่าแนวโน้มไตรมาส 4 ของทั้งกลุ่มที่เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับ รวมๆไม่ได้ดีมากนัก นะครับกำไรอาจจะทรงตัว เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 แนวโน้ม AEON เนี่ยธันวามกรากุมภางบของเขาเนี่ย เข้าสู่ช่วงที่ดีหมดเลยธันวาคือช่วงใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับ คนรูดบัตรเยอะ ดังนั้นเนี่ยหนี้เสียปีนี้จะเป็นปีที่ผมว่าจะเห็น supply หนี้เสียออกมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันก็หนีไป sec กลุ่มไหนไม่ได้ฮะนอกจากกลุ่ม ตามเก็บหนี้ AMC ที่ ในมุมเราเราคิดว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่
ฉะนั้นถ้าแบ่ง Finance เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่มีลุ้นและน่าโดดเด่นที่สุดตกลงกลุ่มไหนนะครับคุณไอซ์ ขอเริ่มต้นจากนะครับ การคาดการณ์งบไตรมาส 4/65 ของหุ้นในกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนและต่อด้วยแนวโน้มไตรมาส 1 เลยกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนคุณไอซ์บอกแล้วว่าผู้เล่นหลักๆเรารู้จักกันดี MTC สวัสดิ์ติดล้อนะครับกลุ่มนี้งบจะเป็นยังไงไตรมาส 4 แล้วแนวโน้มจะกลับมาดีขึ้นไหมในไตรมาส 1 ปีนี้ครับ
โอเค ผมคิดว่าแนวโน้มไตรมาส 4 ของทั้งกลุ่มที่เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับ รวมๆไม่ได้ดีมากนัก นะครับกำไรอาจจะทรงตัว เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะครับบางตัวอาจจะแย่ลงหน่อยนึงนะครับบางตัวอาจจะดีขึ้นนิดนึงคือ ไม่ถึงกับดีโดดเด่นแล้วก็ไม่แย่โดดเด่นเหมือนกัน นะครับ feeling จะเป็นประมาณว่าทรงๆนะครับจะเห็นสินเชื่อเติบโตได้ แต่จะเริ่มเห็น margin ที่แย่ลงนิดหน่อยจากต้นทุนเงินทุนที่สูงขึ้น จะเริ่มเห็นค่าใช้จ่ายพนักงานสูงขึ้นบ้าง นะครับจากการขยายสาขา นะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นสิ่งสำคัญเลยคือการตั้งสำรอง จะมาสูงขึ้นต่อเนื่องในไตรมาสนี้ก็เลยทำให้โอเคแม้รายได้ก็ทำได้ดีขึ้น แต่มันทำให้ค่าใช้จ่ายสำรองมันตามมาเป็นเงาตามตัว นะครับดังนั้นกำไรไตรมาส 4 ของทั้งกลุ่ม นะครับเรายังไม่ได้มีตัวเลขเป็น Official นะครับแต่ว่าคิดว่า เชิง quarter on quarter เนี่ยคงอยู่นิ่งๆทรงๆไม่บวกก็ลบนิดๆหน่อยๆนะฮะเทียบกับปีที่แล้วเองก็อาจจะติดลบด้วยซ้ำเพราะปีที่แล้วฐานจะสูงกว่า นะครับก็ต้องบอกว่าแต่มองว่าไตรมาส 4 กำไรกลุ่มนี้ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นัก
ครับ แล้วแนวโน้มไตรมาส 1 ปีนี้
ทีนี้ กำลังจะมาพูดไตรมาส 1ฮะ
จะดีขึ้นไหมกลุ่มนี้
ทีนี้แนวโน้มไตรมาส 1นะครับ เราเชื่อว่าคงดีขึ้นบ้าง จากไตรมาส 4นะครับมีเรื่องของ ปัจจัยทางฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงคือไตรมาส 4เนี่ยค่าใช้จ่ายพนักงานจะเยอะนิดนึงมีการจ่ายค่าคอมโบนัสอะไรพวกนี้ปิดยอดกันไปไตรมาส 1ค่าใช้จ่ายพนักงานอาจจะดีขึ้นหน่อยนะครับ ไตรมาส 1เริ่มเปิดประเทศ ได้แบบเต็ม steam มากขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 3ไตรมาส 4ปีที่แล้วนะครับการยอดปล่อยอะไรนี้ก็น่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น นะครับ ความต้องการสินเชื่อยังสูงอยู่ แต่ว่าอันหนึ่งที่ยังคงเป็น pressure อยู่แล้วผมว่ายังไม่จบง่ายๆคือการตั้งสำรองที่ไตรมาส 4ว่าสูงแล้วไตรมาส 1ก็น่าจะยังคงอยู่ระดับสูงอยู่ นะครับแต่ถามว่าดีขึ้นจาก4ไหมผมคิดว่าดีขึ้น นะครับแต่ถามว่ามากไหมไม่น่าจะดีขึ้นมาก ไตรมาส 1ที่เรายืนอยู่นี่เทียบกับไตรมาส 1ปีที่แล้ว ฐานสูงพอสมควรนะครับคุณยุทธนาดังนั้นรวมๆอาจจะเห็นว่าดีขึ้น
ครับ
Q on Q ในไตรมาส 1นะ แต่ year on year อาจจะเห็นว่าลดลง
ครับ
นะครับหลักๆคือการตั้งสำรองที่เริ่มมาเป็นภาระ นะครับตั้งแต่ไตรมาส
ครับ
4แล้วน่าจะยิงยาวมาถึงไตรมาส
อืม
1นี้ครับ
ครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยรวมของ MTC สวัสด์และเงินติดล้อขอขยับมาที่กลุ่มที่2ครับก็คือกลุ่มบัตรเครดิตซึ่งหลักทรัพย์กสิกรโดยคุณไอซ์กรกช เสวตร์ครุตมัต cover ทั้ง อีออนธนสินทรัพย์แล้วก็ตัวของ KTC บัตรกรุงไทยด้วย แนวโน้มไตรมาส 4 งบจะสวยไม่สวยแล้วแนวโน้มไตรมาส 1 ปีนี้จะดีต่อไหมนะครับเชิญครับคุณนายครับ
โอเค ไตรมาส 4งบออกไปแล้ว นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ตัวที่ผมว่าไตรมาส 4ดูพอใช้ได้คือ AEON
อืม
AEON อาจจะไม่ใช่ไตรมาส 4ซะทีเดียวนะเพราะว่างบเขาปิดไม่เหมือนคนอื่น งบเขาปิดเดือนกุมภา
ครับ
เพราะฉะนั้นงบ AEON ที่ออกล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นถึงช่วงเดือนพฤศจิกา ตุลาแล้วก็กันยา นะครับแล้วงบไตรมาส 4เขาเนี่ยจะปิดอีกทีก็คือเดือนกุมภานี้ถึงสิ้นเดือนนี้ นะครับงบ AEON ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย กำไรไม่ได้กำไรดีขึ้นจากการขายหนี้เป็นหลัก เขาขายหนี้เสียออกมาล็อตหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Core Operation ก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมามากนัก นะครับแล้วก็ แต่สัญญาณหนึ่งที่เราเห็นว่าเริ่มเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ก็คือว่า ปริมาณหนี้เสียใหม่ที่วิ่งเข้ามาของ AEON เนี่ย มันเริ่มนิ่งคือมันไม่ลดลงนะคุณยุทธนาแต่ว่า
ครับ
มันไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันเพิ่มขึ้นมาหลายไตรมาสติดกัน
อืม
เริ่มนิ่งแล้ว นะครับ NPL ratio เริ่มนิ่งเหมือนกันAEON ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เริ่มเห็นสัญญาณว่าคุณภาพสินทรัพย์เริ่มผ่านจุดแย่สุดไปใกล้แล้ว ใกล้จะผ่าน นะครับแนวโน้ม AEON เนี่ยธันวามกรากุมภางบของเขาเนี่ย เข้าสู่ช่วงที่ดีหมดเลยธันวาคือช่วงใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับ คนรูดบัตรเยอะ มกรากุมภาได้ประโยชน์ จาก ช็อปดีมีคืนนะครับที่จะสิ้นสุดกลางกุมภานี้ แล้วก็การเก็บเงินอัปเดตมาเริ่มทำได้ดีขึ้น หนี้เสียน่าจะเริ่มเห็นจุดพีคไปแล้ว นี่คือภาพของ AEON ก็คือไตรมาส 3 ที่ออกมา กำไรดีจากขายหนี้แต่ Core Operation ยังแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะดีไม่ดีแต่แนวโน้ม
อืม
มาถึงไตรมาส 4 ของเขาที่จะปิดกุมภาปีนี้เนี่ย น่าจะปรับตัวดีขึ้น ได้ KTC ภาพอาจจะคล้ายๆกัน งบไตรมาส 4 เขาออกมาแล้ว นะครับแล้วก็พบว่าจริงๆการตั้งสำรองเยอะ แล้วก็เป็นอันที่ทำให้มันผิดคาด จากที่นักวิเคราะห์หลายๆท่านทำไว้รวมถึงผมด้วย นะครับเพราะว่ากำไรก็ลดต่ำลง นะครับอาจจะเป็นปัจจัยนี้ที่กดดัน ตัวราคาหุ้นในช่วงนี้นะครับ แนวโน้มปีนี้เนี่ย KTC เองก็คงจะดีขึ้นได้ตามภาพเศรษฐกิจ ที่เราเห็นการฟื้นตัวการ spending ที่ดีขึ้น นะครับ NPL ของ KTC คงไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างคุมคุณภาพได้ค่อนข้างโอเค นะฮะ แต่แผนปีนี้สิ่งที่เรายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็คือว่าการไปบุกธุรกิจจำนำทะเบียนของเขาเนี่ย ที่เยอะแล้วก็ตั้งเป้าจะปล่อยประมาณสัก
อืม
9,000 ล้าน ซึ่งเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
9,000 ล้านนี่ใหญ่กว่า บริษัท leasing ที่แบบ listed แล้วทำธุรกิจมา 10-15 ปีอีกอันนี้ผมก็
เออ
ยังไม่ได้เชื่อ 100% นะว่ามันจะมี miracle one year แบบทำปีเดียวแซงได้เลยกับคนที่ทำมา10กว่าปี นะครับ นั้นก็เป้าก็ค่อนข้าง challenge นะครับ
ครับ
แต่เป้าธุรกิจเดิมเขาพอทำได้นะผมว่าแบบกราฟ spending ดีขึ้น 10% ตาม consumption
อืม
นะครับตามโปรโมชั่น
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังกดดัน KTC อยู่คือค่าใช้จ่าย marketing ฮะ มันต้องจ่าย
อืม
marketing เยอะเหมือนกันเพื่อโปรโมทให้คนมาใช้ หรือว่าจ่าย marketing กับร้านค้าเพื่อให้มีโปร นะครับถ้าใครเป็นสายบุฟเฟ่แบบผมเนี่ยช่วงนี้ใช้โปร KTC จะอิ่มหนำสำราญมากนะฮะ
ครับ
ก็คือมา2จ่าย1นะครับมีทุกร้านบุฟเฟ่เลยนะครับผมถือโอกาส PR ให้เขาไปในตัวแล้วกัน นะครับลองไปใช้กันดูนะแต่ว่ามันมาด้วยค่าใช้จ่าย
ครับ อา
ดังนั้นเนี่ย KTC เองภาพปีนี้คงดีขึ้นแต่ ดีขึ้นไม่สุดเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเข้ามาเป็นเงาตามตัว
ครับ
นะครับก็
อา
ถ้าเป็นมวยเปรียบเทียบกัน2คู่ อาจจะคู่ AEON อาจจะ ดูสบายดูดีกว่าหน่อยเพราะว่า valuation ถูกกว่าแล้วมันกำลังจะดีขึ้นในที่ KTC เขาดีของเขามาอยู่แล้ว
อืม ครับ อา
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะดีได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะต้องอัดค่าใช้จ่าย
ครับ
marketing เข้าไปครับ
ผมจำได้ว่าคุณไอซ์เคยบอกกับเราว่า ชอบ AEON มากกว่า KTC ใช่ไหมเพียงแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนราคา AEON ธนสินทรัพย์ขึ้นไปอยู่ในโซนบนแล้วใช่ไหมครับคุณไอซ์
ครับใช่ครับจริงๆจริงๆ AEON เป็นตัวที่เราชอบมากกว่ามาตลอด นะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆไม่เถียงนะฮะว่าเรื่อง fundamental เนี่ย AEON เองจริงๆอาจจะมีฐานลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มกลางล่างเยอะกว่าเมื่อเทียบกับ KTC คุณภาพสินทรัพย์อาจจะดูคุมได้ยากกว่า แต่พอ weight กันบน valuation เนี่ย AEON มันถูกมากเราก็เลยเชียร์มาตลอดแต่ว่ายอมรับว่าณวันนี้ หุ้นมันก็ขึ้นมา200กว่าบาทแล้วนะฮะ
ครับ
เทียบกับราคาเป้าหมายเราทำไว้211
อืม
upside มันก็แคบนิดนึงแหละ นะครับดังนั้นณวันนี้เองก็ไม่ได้เชียร์เยอะมากแล้วเหมือนกับครั้งก่อนๆที่มาออกรายการครับคุณยุทธนา
ครับเอาละครับผ่านไปแล้ว2กลุ่มถ้าแยก Finance ออกมาเป็น4กลุ่มนะครับ1นะครับกลุ่มของสินเชื่อจำนำทะเบียน2กลุ่มของบัตรเครดิตขยับมาถึงกลุ่มที่3ครับนะกลุ่มนี้ต้องดอกจันไว้ด้วยใช่ไหมครับว่าถ้าเทียบกันใน4กลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มบริหารสินทรัพย์หรือ AMC มีความน่าสนใจมากกว่าเพื่อนใน3กลุ่มย่อยที่เหลือครับคุณไอซ์ครับ
โอเค ก็ถ้าฟังกันไปนะครับรวมถึงกลุ่มแบงค์ด้วยถ้าที่งบออกมาทุกคนจะเห็นว่า หนี้เสียมันกำลังมา
อืม
นะครับเมื่อกี้ผมพูดจำนำทะเบียนผมก็เห็นว่าหนี้เสียมาเหมือนกัน ฝั่งบัตรเครดิตหนี้เสียก็มาเหมือนกัน
อืม
นะครับแม้ว่าเริ่มคุมได้ ดังนั้นเนี่ยหนี้เสียปีนี้จะเป็นปีที่ผมว่าจะเห็น supply หนี้เสียออกมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันก็หนีไป seg กลุ่มไหนไม่ได้ฮะนอกจากกลุ่ม ตามเก็บหนี้ AMC ที่
อืม
ในมุมเราคิดว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่ มากแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวที่ไม่กังวลเรื่อง NPL ฮะเพราะว่า NPL ยิ่งเยอะยิ่งชอบ นะครับไม่เหมือนกลุ่มอื่นที่ผมกลัว
อืมอืม
NPL เหลือเกิน นะครับ ดังนั้นแนวโน้มภาพไตรมาส 4 ของกลุ่ม AMC บังเอิญดีขึ้นด้วยจริงๆนะครับด้วยภาพเศรษฐกิจที่เริ่มเปิด
อืม
การเก็บเงินเนี่ยของเขานะครับก็ทำได้ดีขึ้น ทุกรายเลยนะทั้งแบม JMT ชโย นะครับทุกรายเก็บเงินเราคาดว่าเก็บเงินได้ดีขึ้นหมด นะครับโดยเฉพาะแบมที่ เมื่อก่อน ไม่ค่อย perform เท่าไหร่เนาะ การเก็บเงินทำได้ไม่ค่อยเก่งแต่พอเศรษฐกิจเริ่มเปิดเนี่ย การเก็บเงินของแบมนี่ ที่ผมอัปเดตมาตัวเลขน่าจะดีที่สุด ในรอบ3ปีครึ่ง
อืม
ก็คือตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยฮะ ในไตรมาส 4นะครับแม้ว่าราคาหุ้นมันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เขาทำได้นะฮะแต่ว่าผมคิดว่านี่คือโอกาส ชโยเองก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่าการเก็บเงินเขาก็ดีขึ้นเช่นกัน ทั้งหลักทรัพย์ที่มีแบบมีหลักประกันและไม่มีหลักประกันเลย นะครับ JMT ที่เน้นทำหนี้ไม่มีหลักประกันก็เห็นการเก็บเงินที่ดีขึ้นแม้ว่าอาจจะช้ากว่าที่ตลาดหรือว่าเป้าผู้บริหารตั้งเอาไว้แต่จริงๆก็ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นแนวโน้มไตรมาส 4 ของกลุ่ม AMC เนี่ย เรามองกำไรเนี่ยดีขึ้นในเชิง Q on Q นะครับแต่ Year on Year จะมี Technical นิดหน่อยที่มันลดลง ปีที่แล้วเนี่ย ปี 21 เนี่ยไตรมาส 4 กำไรแบมจะสูงหน่อยเพราะว่ามันมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีเข้ามาช่วย นะครับถ้าตัดตรงนี้ออกไปจริงๆกำไรจริงๆก็โต Year on Year ด้วยเช่นกันนั้นเป็น segment หนึ่งที่เราเห็นแนวโน้มไตรมาส 4 ดี และไตรมาส 1 จริงๆอาจจะ soft ตาม seasonal แต่ว่าถ้าเทียบ Year on Year จะดีขึ้นครับ
อืมครับนะไตรมาส 4งบก็น่าจะสวยแล้วก็ไตรมาส 1ปีนี้ก็น่าจะดีต่อเนื่องนะสำหรับกลุ่ม
ใช่
AMC กลุ่มบริหารสินทรัพย์นะครับ ขออนุญาตไปต่อที่กลุ่มที่4ครับก็คือกลุ่มสินเชื่อ รถบรรทุกนะกลุ่มสินเชื่อรถบรรทุกคุณไอซ์บอกว่า cover หลักๆก็มี ASK เอเชียเสริมกิจลิสซิ่ง ธานีราชธานีลิสซิ่งแล้วก็มีซิงเกอร์แล้วก็มีไมโครด้วย4บริษัทนี้ใช่ไหมครับนะ4เป็นยังไงแล้ว1ปีนี้จะเป็นยังไงเชิญครับคุณไอซ์ครับ
โอเคก็กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องเศร้านิดนึงนะฮะ
เศร้าเลยเหรอ
ค่อนข้างไปในเชิงเทาหม่น นะครับ กำไร ตัวที่จะรายงานได้ดี เราพูดถึงกำไรก่อนจะมีแค่ ASK นะครับแต่ว่ามาจากการที่เขาทยอยลด ตัวสำรองส่วนเกินลงเพื่อประคองกำไร แต่ไส้ในจริงแล้ว ไม่ได้ดีนัก ทั้ง4เจ้าจะเจอเรื่องเดียวกันหมดก็คือขาดทุนรถยึด นะครับเพราะ ทุกคนเร่งยึดรถบรรทุกนะฮะ ในช่วงไตรมาส 4มาขาย เพราะว่า ราคารถบรรทุกมือสองลงแรงมากนะครับคุณยุทธนาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว นะครับเพราะว่า
ครับ
ความต้องการน้อยลง สำหรับตัวรถบรรทุกมือสองแล้วก็แต่ละไฟแนนซ์เนี่ย ยึดรถกันมาเยอะ ทำให้ supply มันล้นลาน นะครับงั้นทุกคนก็ช่วงนี้เหมือน feeling คล้ายๆหุ้นลงนะฮะแล้วก็แข่งกัน cut loss แย่งกัน cut loss เพราะกลัวจะลงไปอีก ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามากดดันกำไรกลุ่มนี้ ทุกตัวนะฮะ ก็คือขาดทุนรถยึด ก็คือรถบรรทุกเนี่ยที่ยึดมาขายเนี่ย จะเป็นตัวหนึ่งที่กดดันกำไรเขาทำให้ไตรมาส 4กำไรจะลดลง Q on Q และกำไรก็จะลดลง year on year อันนี้คือภาพที่เราเห็นเหมือนกันหมด ถามว่าจบหรือยัง Q4 คือแย่สุดหรือยัง มองมา Q1 อาจจะยังไม่แย่สุดนะฮะ อาจจะดีขึ้นได้บ้างนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงขั้นว่า V shape ดีขึ้นมาเลย เหตุผลก็เพราะว่าสต็อกรถยึดเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยที่ยึดมาฮะ จะยังเหลืออยู่เยอะ และจะต้องขายต่อในไตรมาส 1 ปีนี้นะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้จะเจอแรงกดดันจากขาดทุนรถยึดไปอีกสักพักในไตรมาส 4 ที่ผ่านมาแล้ว ไตรมาส 1 ผมว่าเผลอๆมีสลิปไปไตรมาส
อืม ครับ
2 นิดหน่อยนะครับNPL ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ล้อไปกับขาดทุนรถยึดแหละ คือรถเยอะ NPL เยอะเหมือนกันนะครับ สินเชื่อโตได้ดี แต่โตได้ช้าลง
อืม
เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วมันมีเขาเรียกว่าเป็น pent up demand คือว่า demand ที่มันค้างค้างมาจากช่วงโควิดมาช่วยในการออกรถ ปีนี้ไม่มี
ครับอืม
นะครับปีนี้ได้เรื่อง reopening นิดหน่อยนะครับ รถบรรทุกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยลิงก์กับธุรกิจส่งออกด้วย นึกออกไหมฮะ ต้องขนของไปที่ท่าเรือพวกนี้มีสัดส่วนมีนัยสำคัญนะฮะ 15% บวกลบ 20% กลุ่มนี้ก็โดนกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยโห
อืมๆ
ยอดส่งออกไม่ค่อยดีเลยนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ กระทบชิ่งมาถึงรถบรรทุกด้วยเช่นกัน ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดูแล้ว
อืม
story เศร้าที่สุดใน 4 กลุ่มที่เราดูอยู่
อืม ครับ คุณไอซ์ช่วยแบ่งเฉดสีให้แล้วว่าถ้าเป็นแนวโน้มทั้งงบไตรมาส4ทั้งแนวโน้มไตรมาส1ปีนี้ถ้าเป็นสีก็เป็นสีเทาหม่น
ครับ
เป็นสีเทาหม่น <laughs> ดูหม่นหมองเหลือเกิน <laughs> ยังไม่ค่อยสดใสนะครับฉะนั้นถ้าแบ่งไฟแนนซ์เป็น4กลุ่มกลุ่มที่มีลุ้นและน่าโดดเด่นที่สุดตกลงกลุ่มไหนนะครับคุณไอซ์
ครับ อ๋อกลุ่ม 3 ฮะ กลุ่ม AMC กลุ่มนี้คิดว่าจะโดดเด่นที่สุดนะครับ ทั้งในเชิงกำไรและในเชิงเอาลุกปีนี้นะครับ ที่น่าจะได้ประโยชน์
ครับ
2 ขาเลยนะ คุณยุทธนาก็คือ Supply NPL ที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้เขาจะได้ซื้อของเยอะในราคาที่เหมาะสม 2 ก็คือการเปิดประเทศ ก็จะทำให้เขามีโอกาสไปเรียกเก็บหนี้บนพอร์ตของเขาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัว NPL เพราะว่าลูกหนี้เขาคือ NPL ทุกคนนะครับ
อืม
นะไม่เหมือนคนอื่นที่ต้องกลัว NPL นิดหน่อยเพราะว่าเป็นลูกหนี้ดีแต่มันจะเป็น NPL หรือเปล่านะครับ นั้นเด่นสุด AMC เลยฮะ ที่เหลืออยู่ในโซนเทาหมดครับ
ครับ